จะแบบเยิ้มๆหน่อยครับ
เป็นเรื่องของความเชื่อเป็นเรื่องของจิตใจ แต่ละคนนั้นก็มีความศรัทธาไม่เท่ากัน มีความเป็นอยู่มีฐานะ มีการงานมีสตุ้งสตังไม่เท่ากันเราก็ทำบุญกันแตกต่างกันไปนะครับ เอาสาธุซะก่อน อนุโมทนาสาธุการซะก่อน ว่าทรัพย์ของข้าพเจ้านี้ได้มาด้วยความบริสุทธิ์ ข้าพเจ้าขอบูชาพระพุทธบูชาพระธรรม บูชาพระสงฆ์ จิตใจจำนงตรงต่อพระนิพพาน ขอให้พบกับดวงแก้วขอให้แคล้วกับบ่วงมาร ขอให้พบกับพระ ศรีอาใน อนาคต ลงชื่อ
เสร็จแล้วครับ น่าทานมาก
ครับอธิษฐานตั้งใจ ครับ เขาบอกว่าทำบุญนี้ต้องอธิษฐาน คำว่าอธิษฐานก็คือความปรารถนานั่นเองทำบุญให้อธิษฐาน มีความปรารถนา อะไรก็สุดแล้วแต่เราก็อธิษฐานเอา